ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ
สวัสดีครับนี่เราก็อยู่กับ
แม่เมื่อกี้เผลอกดหยุดอัดอะนัด
แม่เมื่อกี้เผลอกดหยุดอัดนัด
แม่เมื่อกี้แม่งเผลอกด
ฮะ
เมื่อกี้แม่งเผลอกดหยุดอัด
หยุดอัด แล้วก็ต้องอัดใหม่
เอ้า ทำไมเลยดิ
ต้องอัดใหม่
เออใช่ไม่เป็นไร
ดีดีดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ทำอยากให้พี่ซื้อดูมาเล่นอ่ะ มันเล่นสองมันเล่นได้
นึง โอ้ย หูฟังใส่ไม่แน่น
โอ้ ฟังใส่ไม่แน่น
พอใส่แน่นก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
พอใส่แน่นก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
น่า
อุ้ยยึดแม่ตกใจ
อุ้ยยึดแม่ตกใจ
เฮียแม่งมาข้างหลังไอ้สัตว์
เฮียแม่งมาข้างหลังไอ้สัตว์
ว่ามันมาจากข้างหลังเลยเหรอ
มันมาจากข้างหลังเลยเหรอ
ถ้ามันมาตรงนี้มันก็ซวยไป
ถ้ามันมาตรงนี้มันก็ซวยไป
แต่ถ้าเกิดว่ามันมาตรงนี้
แต่ถ้าเกิดว่ามันมาตรงนี้
ก็ถือว่ากูตายนะ
ก็ถือว่ากูตายนะ
อืม
เอ้ยไม่โดนไหม
ไม่โดนไหม
ฉีตังเม
ตังเม
โพร่ง
โปร
รวยอ่ะ
ด้วยอ่า
ได้จริงวะ
ได้จริงเลย
ไปเรา
ไปเรา
เกมนี้
ทีนี้
เล่นตอนเด็กๆครับผม
เล่นตอนเด็กๆครับผม
เล่นตอนเด็กๆครับเพราะว่า
เล่นตอนเด็กๆครับเพราะว่า killer เขาจะมึนๆนิดหน่อย
killer เขาจะมึนๆนิดหน่อย นี่เพื่อน
นี่เพื่อน
อ้าวเชี่ยเพื่อนหาย
อ้าวเชี่ยเพื่อนหาย
อ๋ออยู่นี่ ถ้าสายปั่นอย่างนี้ก็แต้มอาจจะน้อยนะ
สายปั่นอย่างนี้ก็แต้มอาจจะน้อยนะ
แต่ไม่เจอ killer
เจอ killer
โทษครับ
โทษครับ
ว่าจะเหี่ยว
ว่าจะเหี่ยว
เอ้ยเหลียวไปมองหลัง
เอ้ยเหลียวไปมองหลัง
แน่
แน่
กูเสียวว่ะ
กูเสียวว่ะ
กูเสียวจริงๆนะเนี่ย
กูเสียวจริงนะเนี่ย
เพื่อนจ๋า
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 เฮ้ย
เพื่อน
เพื่อน
มันมองมึงอ่ะ
มันมองมึงอ่ะ
เอ๊ะหรือมองกูวะ
เอ๊ะหรือมองกูวะ
ตาย ตายหาแน่
มองอย่ามองกูอย่ามองกูห้องใต้สัตว์
มองอย่ามองกูอย่ามอง มองใต้
นี่แม่งเจอคนแรกเลยสัตว์
เนี่ยแม่งเจอคนแรกเลย
ด้านหลังละ
ด้านหลังละ
มายังวะ
อะไรวะ
เฮียไม่
เนี่ยมัน
ไมเคิลแบบ
ไมเคิลแบบ
ตอนเงียบๆแม่ง
ตอนนี้เนี่ยแม่ง
เอ้ยเสียงเท้า
เสียงเท้า
หูฟัง iPhone
หูฟัง iPhone
ก็ได้ยินเสียงดีนะ
ก็ได้ยินเสียงดีนะ
แต่ว่าเสียงมันจะเข้ามาทุกทางไง
แต่ว่าเสียงมันจะเข้ามาทุกทางไง
เลยไม่ค่อยได้ยิน
เลยไม่ค่อยได้ยิน
อ่าตรงนี้มีไม้ฮะเราก็โดดลงไปได้
มีไม้ฮะเราก็โดดลงไปได้
ตรงนี้เป็นทาง
ตรงนี้เป็นทาง
อันนี้เป็นทางลงไม่มีอะไรเราอันนี้ได้
อันนี้เป็นทาง เราที่ได้
ถ้ามันขึ้นมาทางนี้เราก็วิ่งมาทางนี้เรามีสปรินต์อยู่
มันขึ้นมาทางนี้แล้วก็ เรามีสปริง
ทีมเราก็สายปั่นครับผม
ทีมเราก็สายปั่นครับผม
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็
เหลืออยู่หนึ่งเครื่อง
เหลืออยู่หนึ่งเครื่อง
เอี้ยสองนาทีหนึ่งเครื่อง
เยี่ยสองนาทีหนึ่งเครื่อง
What the fuck
โอ้
What the fuck
โคตรเยี่ยม
มึงมีพ่อเป็นเดอะแฟตปะเนี่ย
มึงมีพ่อเป็นเดอะแฟตปะเนี่ย
นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้แล้ว
อันน่ะอะ
อันน่ะอะ
อยู่ไหนวะอ๋อ
อยู่ไหนวะอ๋อ
แน่
แน่
เอาไปหนึ่งสแคปทีไอสัตว์
เอาไปหนึ่งสแคปทีไอสัตว์
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
โอ้โห no one ชัวร์เลย no one ปะวะ
โอ้โห no one ชัวร์เลย no one ปะวะ
no one ปะวะ
no one ปะวะ
ดู step นี้น่าจะมี no one ครับผม
ดู step นี้น่าจะมี no one ครับผม
no one ชัวร์ no one
no one ชัวร์ no one
step นี้ถ้า
step นี้ถ้า
อย่างนี้ก็น่าจะมี no one นะครับผม
อย่างนี้ก็น่าจะมี no one นะครับ
เชีย สัตว์
สัตว์
เอาไปเด้เลยสแคปดิสัตว์
เอาไปเลยเลยสแกนดิสัตว์
อ่า
อ่า
สองนาทีก็วนๆไป
สองนาทีก็วนๆไป
โนวันหมดเมื่อไหร่ก็จบกันนะเพื่อน
no one หมดเมื่อไหร่ก็จบกันนะเพื่อน
วิ่งมาหากูแล้วกัน
วิ่งมาหากูแล้วกัน
นี่ตอนนี้นี่
เนี่ยตอนนี้นี่
แม่งไม่ได้มอง
แม่งไม่ได้มอง
ประตูอยู่ฝั่งของนี้เปล่า
ตู้อยู่
อ่า
อ่า
ใช่เลย
ใช่เลย
ใช่เลยอ่ะเธอ
ใช่เลยอะเธอ
เชี่ย
เชี่ย
โอ้โหไอสัตว์เพื่อน
โอ้โหไอสัตว์เพื่อน
แม่งบังกูเอา
แม่งบังกูเอา
มึงให้กูฮิวเถอะนะ
มึงให้กูฮิวเถอะนะ
อ่ะฮิวก็ฮิวอ่ะฮิว
อ่ะฮิวก็ฮิวอ่ะฮิว
ดีนะโม no one แม่งหมด
ดีนะโม no one แม่งหมด
ถึงมันไม่มี no one ตั้งแต่แรกแล้ววะ
ถึงมันไม่มี no one ตั้งแต่แรกแล้ว
แหมกูรู้นะกูเข้าไปแล้วมึงก็ชาร์จ
กูรู้นะกูเข้าไปแล้วมึงก็ชาร์จ
no one ใส่กูเลยนะกูไม่โง่นะ
no one ใส่กูเลยนะกูไม่โง่นะ
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอะ
อะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มือแง่งงีกิงง่อย มือแม่งงีง่อย
มือแม่งอีกง่อย
อะไรอะอะไรอะ
อะไรอะอะไรอะ
แหมทำเป็นปั๊มทำเป็นปั๊ม
แอบทำเป็นปั๊มทำเป็นปั๊ม
เอามาเด้มามา
เอามาเด้มามา
เอามาเด้มึงอะ
เอามาเด้มั้งอ่ะ
มาเด้
มาเด้
โอ้ยเหี้ยแม่ตกใจ
โอ้ยเรียกแม่ตกใจ
นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่น เสียงมันชาร์จโนมันมาใส่กูใช่ไหม
มันชาร์จลงมามาใส่กูใช่ไหม
มึงไม่ไปไล่คนอื่นล่ะมันไล่ไปทำไม
มึงไม่ไปไล่คนอื่นละ มันไล่ไปทำไม
ออกไป
ออกไป
ออกดีไหมนั่นเนี่ย
ออกดีไหมนั่นเนี่ย
น่าอยู่เปล่า
อ่าอยู่เปล่า
จุย
อ๋อนึกว่ามัน
อ๋อ
แน่แน่แน่
แน่แน่แน่
มึงจะช้าโนวันใส่ปะวะ
จะช้าโนวันแต่ว่า
อ่าน่ะน่ะน่ะ
อ่าน่ะน่ะน่ะ
อ่ะกูวางกล่องให้
อ่ากูวางกล่องให้
เอาไปดิไปดิมึงอะ
ไปดิไปดิมึงอ่ะ
ล่อไงเขาเรียกว่าล่อไง
ล่อไงเขาเรียกว่าล่อไง
<laughs> เขาเรียกว่าการล่อครับ
เขาเรียกว่าการล่อครับ
อันแน่
อันแน่
การล่อให้จริงเว้ยต้องทำอย่างงี้เว้ย
การล่อไอ้จริงต้องทำเฮ้ย
อันเน
อันเอ
่ การล่อที่แท้จริงต้องทำอย่างงี้
ตอนที่ไหนจริงต้องทำอย่างนี้
โอ๊ยปัญญาอ่อนมาออกแม่งดีกว่า
โอ้ปัญญาอ่อนมาออกแม่งเลยว่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยแม่งมายืนตี
ไอ้เหี้ยแม่งมายืนตี
ดูดูแป๊บว่าในโดวันวะ
ดูแป๊บว่าในโดนวะ
อ๋อไม่มี
อ๋อไม่มี
ไอตอนแรกวิ่งมา
ไอตอนแรกวิ่งมา
นึกว่ามันมีแต่
ว่ามัน
นี่มึงแข่งความอดทนกันเหรอครับเนี่ย
นี่มึงแข่งความอดทนกันเหรอครับเนี่ย
อืม
มึงแข่งความอดทนอยู่ใช่ไหม
มึงแข่งความอดทนอยู่ใช่ไหม
มั้ง
น่า
น่า
น่าแมน
น่าแมน
อ่ะจีจี
อ่ะจีจี
ผมว่า killer ออก
ว่า killer ออก
นั่น
นั่น
ว่าแล้วเราเจอซัมไทม์ครับผม
เราเจอซัมทามครับผม
แต่ไม่ใช่ตัวจริง
แต่ไม่ใช่ตัวจริง
พี่แกบอกอะไรวะซัมไทม์ตัวจริงวะครับ
พี่แกบอกอะไรวะซัมทามตัวจริงป่ะครับ
แล้วแม่งถามตัวเอง
แล้วแม่งถามตัวเอง
สงสัยเหงา
สงสัยเหงา อ้าวเกมมาแล้วเหรอ
อ้าวเกมมาตอนไหนวะ
อ้าวเกมมาตอนไหนวะ
โอ้โห
อืม
มีความรู้สึกว่าบ้านนิดหน่อยนะจ๊ะ
ความรู้สึกว่าบ้านที่ไหนมันจะ
ก็ดี พรุ่งนี้ไม่ พี่เรียนไม่เสร็จทุกทุกวันเลย
ไม่ไม่พรุ่งนี้ไม่ได้เรียนพิเศษจะตื่นมาเล่นตั้งแต่เช้าเลย
ไม่ไม่
ไม่พี่เรียนไม่เสร็จทุกวันอะไร
โอ้ยเย็ดแม่ตกใจสัตว์
โอ้เจ็ดแม่ตกใจสัตว์
พรุ่งนี้พี่เรียนไม่เสร็จถึงวันอะไรเอ้ยเรียนไม่เสร็จวันไหนเนี่ย
อ้าว
อ้าว
พี่เรียนแค่จันทร์ถึงศุกร์จ้า
พี่เรียนแค่จันทร์ถึงศุกร์จ้า
ใจ
เออเหมือนกัน
ใจ
เย้ ฮ่า
ว้า
ว้า
พี่เขาว่ายิงปืนนัดเดียวได้ห่อทั้งลำ
โอ้โห
โอ้โห
มีความแหลก
มีความแหลก
แหลก
นี่เมื่อกี้ขนาดกู
นี่เมื่อกี้
แหลก
หลบแล้วนะ
ขนาดกูหลบแล้วนะ
อ่ะ เชิญครับ
ดีไหม
เชิญครับ
เชิญเลย
เชิญเลย
อ่า
อ่า
กูน่าจะเช็คปิงก่อนว่ะ
น่าจะเช็คปิงก่อนว่ะ
เอี้ย
เหี้ย
เชิญตามสบาย ห้อง แหลกๆงี้กู
Oh no
ห้องแหลกๆกูไม่เล่นหรอก
ไม่เล่นหรอก อ่านะอ่า แหลกจริงนะ ปั่นไปเฮ้ย
I know.
ปั่นไปเฮ้ยจะไปเล่นตาอื่นละ
แรงรถช่างแม่งไม่สน
<laughs>
อ่ะไล่ไป
อ่ะไป
นั่นไง ออกมาเล่น
นั่นไง
ออกมาเดินเล่นที่ทุ่งหญ้าเลยสัตว์
ออกมาเล่นออกมาเดินเล่นที่ทุ่งหญ้าเลยสัตว์
โอ้
โอ้
มาดูแต้ม
มาดูแต้ม
ครั้งที่แล้วยังมีไฮไลท์มากกว่านี้
ครั้งที่แล้วยังมีไฮไลท์มากกว่านี้
กูได้สามจุด
กูได้สามจุด
ได้สามเท่าไหร่วะ
ได้สามเท่าไหร่วะ
สามร้อยสามสามเอ็ดอะ
สามร้อยสามสามเอ็ด
น้อยกว่านี้อีก
น้อยกว่านี้อีก
น้อยกว่านี้มีอีกไหม
น้อยกว่านี้มีอีกไหม
สัตว์
สัตว์
อ้าว เราเจอนี่ครับผมอ่าไอ้
อ้าวเราเจอนี่ครับผมอ่าไอ้อะไร
อะไร สัตว์
Oh no.
สัตว์
Ah.
โอ้ ห้องหาพ่อมึงอะ
โอ้ห้องหาพ่อมึง
คุยเดี๋ยวกูท่องคาถาชิตังเมเลยเย็ดแม่
เดี๋ยวกูท่องคาถาชี้ตังเมเลยยัดแม่
ชิตังเมโป้งตีด
ชิตังเม
ตังเม
โป้ง
โป้ง
คุย เราก็อยู่ในกระดาน
เราอยู่ในด่าน
บ้านแดง
บ้านแดง
ซึ่งบอกเลยว่าด่านนี้แม่ง
บอกเลยว่าด่านนี้นะ
โคตรเกลียด
โคตรเกลียด
ที่จุกน้อยมาก
จุกน้อยมาก
แต่บ้านแดงมันก็จุกได้นะ
แต่บ้านแดงมันก็จุกได้นะ
เชี่ยแล้วไงเชี่ยกำลังจะปักหูฟังเลย
เชี่ยแล้วไงเชี่ยกำลังปักฟังเลย
เย็ดแม่เนิร์ดด้วยสัตว์
เย็ดแม่เนิร์ดด้วยสัส
คำหยาบเยอะขออภัยครับ
หยาบเยอะขออภัยครับ
มึงจะหลุดอะไรกันนักหนาเนี่ยไอ้สัตว์
จะหลุดอะไรกันนักหนาเนี่ยสัส
มึงตัดกำลังเยอะแล้วนะ
ตัดกำลังเยอะแล้วนะ
เหี้ย ข่าวข่าวข่าวคุยอะไรไอ้สัตว์
ข้าวข้าวข้าวคุยอะไรเลยสัส
เหี้ยกูนี่นั่งแบบพิงเลย
เหี้ยกูนี่นั่งแบบพิงเลย
เนื้อนี่มันเล่นไม่ช่ำชอง
เนื้อนี่มันเล่นไม่ช่ำชอง
ส่ำชอง
ช่ำชอง จุกไม่เป็นนี่นอนแน่แน่
ช่ำชอง จุกไม่เป็นนี่นอนแน่แน่
นอนเล่น
นอนคานกับพื้นเลย
นอนคานกับพื้นเลย
หลับใช่ไหม
โอ้ชิบหายละ
โอ้ชิบหายละ
เพื่อนโดนไปละไอ้คนนึง
เพื่อนโดนไปละไอ้คน
พี่ว่าพี่ไม่น่ารอดกับตอนนี้
พี่ว่าพี่ไม่น่ารอดตอนนี้
บิงได้แค่สองครั้งเหรอวะ
วิ่งได้แค่สองครั้งหรอวะ
เสียงเฮียแล้ว
เสียงเหี้ยแล้ว
เสียงเฮียอะไรช่างมัน
เสียงเหี้ยไม่ใช่
โอ้โห
โอ้โห
นอนแล้วล้มเหรอวะ
ดูพี่
นอนแล้วล้มเหรอวะล้มแล้วแบบ
ล้มแล้วแบบ กดออก
กดออก
อ๋อ น่าเกลียดกับคนสมัยนี้
น่าเกลียดคนสมัยนี้
เล่นอะไรก็ไม่เล่น
เล่นอะไรก็ไม่เล่น
คนแพ้แล้วก็ไอ้นี่
แพ้แล้วก็ไอ้นี่
แพ้แล้วก็ชักปลั๊กไอ้สัตว์
แพ้แล้วก็ชักปลั๊กไอ้สัส
คนสมัยนี้เขาไม่สนหรอกครับลงลงแรงแรง
คนสมัยนี้เขาไม่สนหรอกครับลงลงแรงแรง
เขาไม่สนหรอกแรงอ่ะเก็บ
ไม่สนหรอกแรงอ่ะ
เก็บไม่กี่วันหรือไม่กี่เท่าไหร่เขาก็ได้แล้วแรงหนึ่ง
ไม่กี่วันหรือไม่ เขาก็ได้แล้วแรง
แต่แรงหนึ่งได้ด้วยแบบ
แต่แรงหนึ่งได้ด้วยแบบ
สันดานหน่อย
สันดานหน่อย
อันนี้คือมาบ่นไอ้สัตว์
อันนี้คือมาบ่นไอ้สัตว์
สองคนกับสี่เครื่องนะไอ้เหี้ย
สองคนกับสี่เครื่องนะไอ้เหี้ย
พ่อมึงเถอะ
พ่อมึงเถอะ
คนหนึ่งก็
เนี่ยเลย
คนหนึ่งก็
ไม่เชิงว่าหลุดหรืออะไร
ไม่เชิงว่าหลุดหรืออะไร
แต่คน ที เอส Gamer เนี่ยเหี้ย
แต่คนที เอส Gamer เนี่ยเหี้ย
ล้มปุ๊บ หลุดปั๊บ
ลงปุ๊บ หลุดปั๊บ
กูเจอมาหลายคนและ
กูเจอมาหลายคนและ
กูเจอมาหลายเที่ยวละ
เจอมาหลายเที่ยวละ
ตายไม่หัวร้อนหรอครับ
ตายไม่หัวร้อนหรอครับ
สงสาร killer
สงสาร killer
killer ก็น่าจะสงสารกูบ้าง
killer ก็น่าจะสงสารกูว่า
มันน่าจะมีแบบ
มันน่าจะมีแบบ
กดออกแล้วแบบลด point สองหมื่นอะไรประมาณนี้
กดออกแล้วแบบลดพอยสองหมื่นอะไรวะเนี่ย
เกินไป
เกินไปเนี่ย
เกินไปเนี่ย
เฮียหลุดทำไง
ไม่ไม่ไม่เผื่อเราหลุดก็แบบ
ไม่ไม่เผื่อเราหลุดก็แบบ
เดี๋ยวเพิ่ง สัตว์
ซัด
ไม่เป็นไรเพราะคลิปกูทำ
ไม่เป็นไรเพราะคลิปกูทำ
กดก่อนไหมเพื่อน
จดก่อนไหมเพื่อน
เก็บก่อนไหมลูก
เก็บก่อนไหมลูก
น้าทำอะไรลูก
นัดทำอะไรลูก
ดูตังค์ตัวเองอยู่
อ๋อกี่บาทแล้วตอนนี้
ยังจะซื้อดู
กี่บาทแล้วตอนนี้
ดูมากเลยตังค์แค่ร้อยเจ็ดสิบบาท
อ้าวชิบหายแล้วไง
อ้าวชิบหายแล้วไง
ชิบหายแล้ว
ฮะ
ชิบหายแล้วไงเพื่อนตกกูตกอยู่ในอันตราย
ไงเพื่อนตกกูตกอยู่ในอันตราย เพื่อนกูตกอยู่ในอันตรายแล
กูตกอยู่ใน้อันตรายแล้ว
ว หรือว่ากูอะ
หรือว่ากูอะ
นั่นแหละฮะ The Nurse วิธี trick ก็คือเข้าตู้นั่นแหละ
นั่นแหละฮะ The Nurse วิธี trick ก็คือเข้าตู้นั่นแหละ
จะเข้าจะเข้าตู้ทันไหมนั่นแหละ
จะเข้าจะเข้าตู้ทันไหมนั่นแหละ
เพื่อนเราเก่งนะเพื่อนเรายังไม่โดนเตะเลย
เพื่อนเราเก่งนะเพื่อนเรายังไม่โดนเตะเลย
แสดงว่าช่ำชองการเล่น
แสดงว่าช่ำชองการเล่น
Nurse มากเลยนะคะ
Nurse มากเลยนะคะ
แน่มาละ
แน่ มาละ
อ๋อเขาเรียกว่าทีมงานสายปั่น
อ๋อเขาเรียกว่าทีมงานสายปั่น
ไม่ดีแล้ว
ไม่ดีแล้ว
เย็ดแม่
เย็ดแม่
จุติสามลายไฟด้วย
สี่สามไฟไฟด้วย
เริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว
เริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว
เริ่มไม่ดีแล้วนะเริ่มไม่ดีแล้ว
เริ่มไม่ดีแล้วนะเริ่มไม่ดีแล้ว
เนื้อจุติกับไม่จุติมันต่างกันนะ
เนื้อจุติกับไม่จุติมันต่าง
การบิงนี่แม่ง
การบิง
คนไม่จุติเขาจะบิงดักครับ
คนไม่จุติเขาจะบิงดักครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจุติเขาจะแบบบิงตรงๆเพื่อแบบ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจุติเขาจะแบบบิงตรงๆเพื่อแบบ
ไม่ให้โดนย้อนย้อนกระแสอะไรนะ
ไม่ให้โดนย้อนย้อนกระแสอะไร
แต่ถ้าเกิดว่าเจออย่างนี้ก็ต้องเข้าตู้อย่างเดียว
แต่ถ้าเกิดว่าเจออย่างนี้ก็ต้องเข้าตู้อย่างเดียว
หายแล้วไงชิบหายแล้วไง
ชิบหายเลย
อ่ะเชี่ย
อ่ะเชี่ย
ชิบหายแล้วไงโอ้โหแล้วแหลกด้วย
หายแล้วไง โหแล้วแหลกด้วย
ขอโทษจ้า
ขอโทษจ้า
ด้า
ด้า
ไม่น่ารอดแล้ววะ
ไม่น่ารอดแล้ว
เอาเด
เอาเด
หมุนหลบก็มาว่ะ
หลบก็มาว่ะ
เอ้า
เอ้า
ทำไมดันไม้ไม่ได้วะ
ทำไมดันไม้ไม่ได้วะ
โอ้โหชิดแม่ละ
ชิดแม่ละ
เกมนี้มัน
เกมนี้มัน
ไม่ค่อยชอบตรงที่ว่า
ไม่ค่อยชอบตรงที่ว่า
ติด killer อะ
ติด killer
เห็นแม่ร่อนแกมไม่น่ารอด
แม่รอดกันไม่น่ารอด
คุณแม่สีลายคุณแม่สีลาย
แม่สีลายคุณแม่สีลาย
โอ้โหคุณแม่ใส่บ็อกเซอร์
โอ้โหคุณแม่ใส่บ็อกเซอร์
ไม่ไม่ใช่บ็อกเซอร์ดิเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่ใช่บ็อกเซอร์เขาเรียกว่าอะไรวะ
แม่ขอดูหน่อยอ๋อมันเป็นนี่ดำๆดูหน่อยคุณแม่แม่
แม่ขอดูหน่อย อ๋อมันเป็นนี่ดำๆดูหน่อยแม่
แหมชุดไหมอีกแล้ว
แหม ชุดไหมอีกแล้ว
นี่เปลี่ยนมั่ง
นี่เปลี่ยนมั้ง
แต่
อะไร
เพื่อนจ๋า
เพื่อนจ๋า
หาหลุมเถอะ
หาหลุมเถอะ
มึงเจอหลุมยังเนี่ย
มึงเจอหลุมยังเนี่ย
เจอหลุมยัง
เจอหลุมยัง
แน่แน่มาเป็นขยุกขยอ
แน่แน่มาเป็นขยุขยอ
ขยับขยอเลยนะ
ขยขยอเลยนะ
อินซีเดียน
ซีเรียส
อินซีเดียนก็เจอ
ซีเรียสก็เจอ
ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่า
ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่า
perk มันมีก็ต้องเล่น
perk มันมีก็ต้องเล่น
แล้วอาจจะทิ้ง ทิ้งร้อยน้อยสุดแล้วเล่นไง แต่ Nurse ทุกตัวเนี่ยห้าสิบ
เนื้อทุกตัวเนี่ยห้าสิบ
หรือหกสิบเนี่ยน่าจะมี Nurse Calling
หรือ หกสิบเนี่ยน่าจะมี Nurse Calling
แต่ว่ามันแค่ยี่สิบแปดเมตรไง
แต่ว่ามันแค่ยี่สิบแปดเมตรไง
ไม่มีใครเข้ามาฮิวในระยะแบบ
ไม่มีใครเข้ามาฮิวในระยะแบบ
หัวใจเต้นหรอก
หัวใจเต้นหรอก
เขาเลยไม่ใช้กัน
ก็เลยไม่ใช้กัน
สามสิบสองเมตรนี่แบบ
สามสิบสองเมตรนี่แบบ
จะโดนเสือกโดน Nurse ไหม
จะโดนเสือกโดนเนื้อ
นี่ เฮ้ยกล่องกล่อง อ่าก่อนจะกลับไปก็ต้องมีของติดตัว
ก่อนจะกลับไปก็ต้องมีของติดตัว
ไม่ว่าจะเป็นไฟฉาย
ไม่ว่าจะเป็นไฟฉาย
ผมว่าได้กล่องพยาบาลว่ะครั้งนี้
ผมว่าได้กล่องพยาบาลอ่ะครั้งนี้
หน้าเนี่ยว่าละ
หน้าเนี่ยว่าแล้ว
ไอสัตว์แล้วเป็น
ไอ้สัตว์แล้วเป็น
สีเทา
เขา
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
โอ้ย What the fuck my friend ชิบหายแล้วไง
What the fuck my friend ชิบหายแล้วไง
เพื่อนคนนี้กัน
เพื่อนคนนี้ไง
อย่าเพิ่งล้มนะ
เพิ่งล้มนะ
อย่าเพิ่งล้มมาได้
อย่าเพิ่งล้มมาได้
เชียร์แล้วมันเห็นผมเชียร์แล้ว โอ้ shit
โอ้ shit
ทิ้งร้อยน้อย
ร้อยน้อย
ร้อยน้อยสุดทิ้งร้อยน้อยสุด
ร้อยน้อยสุดร้อยน้อยสุด
แอบ
แหม
เฮ้ยเพื่อนน่าอยู่ตรงไม้ว่ะ
น้อยอยู่ตรงไม้ว่ะ
ขอให้เพื่อนดีครบเสร็จก่อนแล้วกัน
วันนี้ครบเสร็จก่อน
เพื่อนไม่ได้อยู่ตรงไม้เหรอวะ ชิบหายแล้วไงมันเห็นกูแล้วเนี่ย
หายแล้วไงมันเห็นกูแล้วเนี่ย
ไม่น่าเลยไม่น่ารีบเลย
หน้าเลยหน้า
เอ้า
ต้องต้องไปนอนแล้วนะบาย
อ่าโอเคบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
See you see you.
See you นี่พรุ่งนี้ตื่นกี่โมง
พรุ่งนี้ตื่นกี่โมง
อ๋อ รอแน่ๆเลย
รอ
โอ้โห เฮ้ยเพื่อนไม่แทงหลังเหรอ
ไม่มีทางหลังเหรอ
เรามี perk ช่วยเพื่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไร นัดเขาปิดประตูไปแล้วครับ เดินเข้าไปแล้วครับโอเคครับ แล้วก็ไป เรามีอันนี้อยู่ไม่ต้องกลัว โอ้โหแล้วแบบภาพมืด
โอ้โหแล้วแบบภาพมืด
มองไม่เห็นที่อะไรเลย
มองไม่เห็นที่อะไรเลย
โคตรสวยอ่ะ
โคตรสวย
เหลือสองคนโคตรสวย ไม่ไหววะ ไปหาทอเถอะ ยื้อเวลา เพื่อนแกน่าจะไม่มีหิวครับ เพราะฉะนั้นก็
เพราะฉะนั้นก็
เราผมก็จะ
เราผมก็จะ
ดิ้นรนไว้ก่อนแล้วกัน
ดิ้นรนไว้ก่อน
โอ้โหเย็ดแม่หลุมไม่อยู่ตรงนี้
โอ้โห
ไอ้เชี่ย เพื่อนหลุมอยู่ตรงนี้ เพื่อน เฮ้ยได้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 เพื่อนแกมาฮิวเสร็จแล้วมาช่วยผมแล้วแบบ โอเคเลย ถ้ามันตายผมก็จะรอดแต่ถ้าเกิดว่า ผมตายมันอาจจะไม่รอดเพราะมันไม่เห็นหลุมไง
ว่า ได้ได้ก็เข้ามา
จุติสามก็เฝ้านะครับ
สามก็เฝ้านะฮะ
แต่เป็นไงเขาเฝ้าห่างๆ
แต่เขาเฝ้าห่างๆเขาแบบว้ามาได้
แต่เดี๋ยวนี้เขาแบบว้ามาได้ไง อันนี้ไม่แน่ใจ
ไม่ได้
ทำงี้มันจุกเลยไม่สัตว์ ให้เขามาใกล้ผมหน่อย
เพราะมันไกล
เย็ดแม่ ถือเจอหลุมแล้วล่ะ
เจอลุง
ถ้าเกิดว่าสันดานของจุติสามเขาจะเฝ้าปักยังไงก็แล้วแต่
ถ้า ว่าสัปดาห์ เข้าไป ก็แล้วแต่
จะจุติมาเพื่อ
มา
เสียชื่อเปล่าๆ
ชื่อเปล่า
แค่นี้ไง อยู่นั่นแหละเพื่อน อ๋อ พี่แกมีทิ่มหลัง
แกไม่ที่หลัง
โอ้เย็นแม่แล้วแบบทิ่มหลังแผ่นนี้แล้วทิ่มโดนยากมากเลยนะ
ยากมาก
ไปดู ไม่ลงด้วย
ไม่ลงด้วย
จังหวะนั้นนะลงได้นะ
จังหวะนั้นลงได้
จี จี อีกสองคนไปไหนวะ นั่น นั่นเตะ
นั่นเตะ
นั่นเตอะเตอะเปล่าวะ
เตะเตะบอกว่า
มึงใช้ภาษาอะไรมึงนะ
ใช้ภาษาอะไรมึง
เหนือหรือใต้จงบอกกูมา
เหนือหรือใต้ต้องบอกมา
อ้าวน่าจะไม่นอนเหรอ
น่าจะไม่นอนเหรอ
น่าอ๋อนัดไปนอนแล้วแต่นัดนี่ โอเค โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนวันนี้ก็ดึกแล้วแล้วก็ เริ่มไม่หนุกเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย คน เวลาเซอร์ตีนอนเนี่ย ชักปลั๊กบ่อยมากชักปลั๊กคือกดออกห้องอะ ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรแรงรถด้วย โอเคแค่นี้แหละ ฝากไปถึงไอ้พวกที่แบบชอบกดออกเลยนะ แม่ง มึงเป็นภาระไอ้มึงทำให้ killer หัวร้อนไม่หัวร้อนดิเขาก็ได้แต้มไม่น่าจะหัวร้อนหรอกแต่ประเด็นคือพวกกูนะสิ พวกกูแม่งปั่นแบบเอาเป็นเอาตายสองคนปั่นสี่เครื่องก็ไม่น่ารอดแถมเป็น Nurse ด้วย จุดเตะสามด้วยไม่น่ารอดเลย สำหรับครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผมเดอะวัน see you bye.